ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยดีมีสุข พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ ที่จะพาคุณมารวยด้วยใจ และสุขด้วยสติค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังแห่งความกตัญญู พลังของใจที่รู้คุณค่า ซึ่งอาจเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดในการเปิดประตูสู่ความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งในชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตเราบางครั้งก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่เหมือนอะไรบางอย่างยังขาดหายไป ทั้งที่เราตั้งใจทำความดี ทำงานหนัก มีเป้าหมายชัดเจน แต่ผลลัพธ์กลับไม่เติบโตเท่าที่ใจหวัง หลายคนพยายามมองหาคำตอบ บางคนหันไปเสริมดวง บางคนพยายามสร้างบุญใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามคือ ความกตัญญู คำว่ากตัญญูดูเหมือนคำเก่า แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังที่ทันสมัยที่สุดพลังหนึ่ง เพราะมันคือพลังที่ดึงดูดความมั่งคั่ง ความสุข และความสงบเข้ามาในชีวิต โดยที่เราไม่ต้องไขว่คว้าเลยค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าเรารู้สึกขอบคุณกับชีวิตของเราแค่ไหน เราจำได้ไหมว่าใครคือคนที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ หลายครั้ง เราตื่นเช้ามาแล้วคิดถึงสิ่งที่ยังไม่มี แต่ลืมขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราบ่นเรื่องงานหนัก แต่ลืมขอบคุณสิ่งที่ทำให้เรายังมีงานให้ทำ เราบ่นว่าเหนื่อยกับครอบครัว แต่ลืมขอบคุณที่เรายังมีคนให้รัก ความกตัญญูไม่ใช่แค่พูดคำว่าขอบคุณ แต่มันคือสภาวะของใจ คือรู้ว่าสิ่งที่เราได้รับมาไม่ได้เกิดจากเราเพียงลำพัง คนที่มีความกตัญญูจะไม่หลงคิดว่าฉันเก่งคนเดียว แต่จะมองเห็นว่าทุกความสำเร็จมีรากฐานอยู่ที่ใครบางคนที่เคยให้ อาจเป็นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ หรือแม้แต่โอกาสเล็กๆ ที่ชีวิตมอบให้ เมื่อใจเรามีความกตัญญู มันจะอ่อนโยนขึ้นโดยธรรมชาติ และเมื่อใจอ่อนโยน โลกจะตอบกลับด้วยความอุดมสมบูรณ์ เพราะความกตัญญูคือพลังบุญรูปแบบหนึ่ง บุญที่ไม่ต้องใส่ซอง ไม่ต้องจุดธูป แต่เกิดขึ้นทันทีเมื่อใจเรารู้คุณค่าของสิ่งที่มี มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยเจอค่ะ เธอเคยบ่นว่าชีวิตไม่ดีเลย งานไม่รุ่ง ความรักไม่ราบรื่น เธอพยายามทำบุญ หวังให้ชีวิตดีขึ้น จนวันหนึ่ง เธอไปกราบครูบาอาจารย์ ท่านถามแค่ประโยคเดียวว่า โยม ขอบคุณแม่โยมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เธอเงียบ แล้วน้ำตาไหล เพราะนึกไม่ออกเลยว่าเธอเคยพูดคำว่าขอบคุณแม่ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หลังจากวันนั้น เธอกลับบ้านไปกราบเท้าแม่ พูดขอบคุณทั้งน้ำตา เธอไม่ได้ขอพร ไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้ขอโชค แค่พูดว่า ขอบคุณที่ให้ชีวิตลูก เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน ชีวิตเธอเริ่มเปลี่ยน งานดีขึ้นแบบไม่คาดคิด สุขภาพแม่ก็ดีขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวอบอุ่นขึ้น เธอบอกว่าตอนนั้น หนูไม่รู้ว่าแม่มีพลังบุญขนาดนี้ ฟังแล้วอาจดูเหมือนปาฏิหาริย์ แต่แท้จริงแล้วนั่นคือพลังของใจที่เคารพแหล่งที่มาของชีวิต เพราะเมื่อเรามีความกตัญญู เรากำลังเชื่อมพลังแห่งบุญเข้ากับแหล่งกำเนิดของเรา เหมือนต้นไม้ที่ไม่ลืมราก ต้นไม้นั้นจะเติบโตมั่นคง แตกกิ่งก้านงดงาม และผลิดอกออกผล คนที่ไม่กตัญญูเหมือนต้นไม้ที่ตัดรากตัวเอง ต่อให้พยายามโตแค่ไหน สุดท้ายก็เหี่ยวเฉา เพราะไม่มีพลังหล่อเลี้ยงจากข้างใน ความกตัญญูไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอ แต่มันทำให้เรามีพลัง เพราะมันเติมเต็มช่องว่างในใจ จากใจที่เคยวิ่งหนี กลายเป็นใจที่รู้คุณค่า และนั่นคือพลังแห่งความมั่งคั่งทางจิตที่แท้จริง ในชีวิตประจำวัน ความกตัญญูสามารถเริ่มได้จากเรื่องเล็กๆ เช่น การขอบคุณร่างกายตัวเองในทุกเช้า ขอบคุณน้ำที่เราดื่ม ขอบคุณคนที่ยิ้มให้เรา ขอบคุณงานที่เราได้ทำ แม้มันจะเหนื่อยบ้างในบางวัน เพราะทุกการขอบคุณคือการเปิดพลังรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ใจที่รู้คุณค่าจะไม่รู้สึกขาด และเมื่อใจไม่รู้สึกขาด โลกภายนอกก็จะค่อยๆเติมเต็มให้ ความกตัญญูจึงไม่ใช่แค่ความดีธรรมดา แต่มันคือฐานแห่งบุญที่ทำให้ชีวิตมั่งคั่งและมั่นคงจากภายในค่ะ เมื่อใจเริ่มรู้จักขอบคุณ พลังบุญจะยิ่งเพิ่มขึ้น ความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้น สุขภาพจะดีขึ้น และสิ่งดีๆ จะเริ่มวนกลับมาหาเราอย่างที่ไม่ต้องพยายามเลยค่ะ เพราะจักรวาลนี้ทำงานด้วยพลังแห่งการรู้คุณค่า เมื่อเราขอบคุณมากเท่าไหร่ เราจะได้รับสิ่งที่น่าขอบคุณมากขึ้นเท่านั้น
เมื่อหัวใจเริ่มรู้จักขอบคุณ โลกภายในจะเปลี่ยน และทันทีที่โลกภายในเปลี่ยน โลกภายนอกก็เริ่มขยับตาม หลายคนอาจไม่รู้ว่าความกตัญญูคือจุดเริ่มต้นของพลังแห่งความสำเร็จ เพราะใจที่รู้คุณค่าคือใจที่มีพลังสั่นสะเทือนสูงสุด เป็นพลังที่สอดคล้องกับคลื่นของความอุดมสมบูรณ์ เวลาเราขอบคุณใครจากใจจริง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครู หรือแม้แต่โอกาสในชีวิต ใจเราจะอ่อนโยนและเปิดกว้าง พลังงานแบบนี้เองที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา โดยไม่ต้องออกแรงมาก คนที่กตัญญูมักจะไม่พูดมาก แต่มักจะมีพลังบางอย่างที่อบอุ่น ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบาย ใครร่วมงานด้วยก็อยากช่วย เพราะพลังของใจที่ขอบคุณ มันส่งออกไปแบบไม่ต้องพูดเลยค่ะ ลองนึกถึงคนที่เรารู้จักสักคนที่พูดคำว่าขอบคุณบ่อยๆ เขามักจะดูมีแสง ดูมีพลัง ดูเหมือนจักรวาลเอ็นดู นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่า พลังแห่งความกตัญญู ความกตัญญูไม่ใช่แค่ทำให้จิตใจดี แต่มันทำให้เรามีทิศทางชีวิตที่มั่นคง เพราะคนที่รู้คุณค่าของอดีต จะไม่หลงทางในปัจจุบัน และจะไม่กลัวอนาคต เพราะความกตัญญูทำให้ใจเราสงบ และเมื่อใจสงบ เราจะเห็นทางเดินชีวิตชัดขึ้น ความมั่งคั่งจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหา แต่คือสิ่งที่จะเข้ามาหาคนที่รู้คุณค่า บางคนอาจคิดว่า ความกตัญญูคือเรื่องของศีลธรรม แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังงานของความสั่นสะเทือนสูงสุดในทางพุทธ เป็นคลื่นพลังเดียวกับเมตตาและศรัทธา และเป็นพลังที่เปิดประตูแห่งบุญทุกบาน คนที่รู้จักขอบคุณจะไม่อิจฉา คนที่รู้จักขอบคุณจะไม่เปรียบเทียบ เพราะเขารู้ว่าทุกสิ่งที่มีอยู่ มันพอดีแล้วในจังหวะชีวิตนี้ และเมื่อใจไม่เปรียบเทียบ เราจะไม่ขาด เราจะไม่โลภ เราจะไม่ทุกข์ นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ความมั่งคั่งเริ่มเกิดขึ้นจริง ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนต้นไม้ ความกตัญญูคือรากที่หยั่งลึกลงในดิน ยิ่งรากลึกเท่าไหร่ ต้นไม้ต้นนั้นก็ยิ่งมั่นคง ไม่ว่าพายุจะพัดแรงแค่ไหน ต้นไม้ต้นนั้นก็ยังยืนหยัดได้อย่างสง่างาม ความกตัญญูยังมีพลังอีกอย่างหนึ่ง คือการชำระใจ ใจที่เคยแข็งจะนุ่มลง ใจที่เคยถือจะวางลง ใจที่เคยกลัวจะอุ่นขึ้น และเมื่อใจอุ่นขึ้น ความสุขจะค่อยๆเข้ามา คุณสามารถลองฝึกง่ายๆในทุกๆวันค่ะ ก่อนนอน ลองหลับตา แล้วนึกถึงสามสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในวันนี้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องลึกซึ้ง แค่รู้สึกจริงๆ เช่น ขอบคุณที่วันนี้ยังได้หายใจ ขอบคุณที่ยังมีข้าวกิน ขอบคุณที่มีคนคุยด้วย พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ ใจจะเริ่มชินกับความอุดมสมบูรณ์ แทนที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ไม่มี เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่มีอยู่รอบตัว และเมื่อใจเริ่มรู้สึกว่า ฉันมีอยู่แล้ว จักรวาลจะตอบกลับว่า ใช่ เธอมีมากกว่านั้นอีก ความกตัญญูจึงเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดพลังดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนดี โอกาสดี หรือแม้แต่เงินทอง เพราะจักรวาลมักตอบแทนคนที่รู้คุณค่าเสมอ สุดท้ายนี้อยากให้จำไว้นะคะ คนที่มีความกตัญญูไม่ได้แค่รวยด้วยเงิน แต่เขาจะรวยด้วยคนที่รัก รวยด้วยความสุข รวยด้วยบุญ และรวยด้วยความสงบในใจ เพราะความกตัญญูไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่มันคือพลังชีวิตที่ปลุกให้ใจเรามีแสง และให้ชีวิตเรามีทาง ทุกครั้งที่เราขอบคุณ เรากำลังเชื่อมใจเข้ากับพลังแห่งบุญ และเมื่อใจเราเริ่มรู้คุณค่า โลกภายนอกก็จะเริ่มมอบสิ่งดีๆ กลับมาอย่างอัศจรรย์ เพราะจักรวาลมักเอ็นดูคนที่กตัญญูเสมอ ขอให้วันนี้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยคำว่าขอบคุณ ขอบคุณชีวิต ขอบคุณผู้ให้ และขอบคุณตัวเอง แล้วคุณจะเห็นว่าความมั่งคั่งจริงๆ ไม่ได้มาจากสิ่งที่เราสะสม แต่เกิดจากใจที่อ่อนโยน และรู้คุณค่าของทุกสิ่งที่มีอยู่ ขอบคุณที่ฟังจนจบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้หัวใจของเราทุกคน ทั้งรวยและสุขไปด้วยกันนะคะ